สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับคำนวณนะครับหาปักหลักสิบนะครับของ บน7ตัวนะครับ สูตรนะครับจะอยู่ใน EP ที่4นะครับที่ผมได้แบ่งปันไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาคำนวณนะครับหารัฐบาลไทยนะครับหลัก10บนนะครับในงวดประจำวันที่1เดือน10นะครับที่จะถึงนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะไปคำนวณนะครับใน หาหลัก10นะครับในวันที่1เดือนตุลานะครับเรามาสรุปผลนะครับของ งวดประจำวันที่16กันก่อนนะครับ ที่เราคำนวณหาไว้ได้นะครับหลัก10นะครับคำนวณได้ที่1 2 3 4 5 6 7นะครับก็เป็นหลัก10 7ตัวนะครับ ที่ผมตัดดับไว้ให้นะครับก็จะเหลือ2และก็7นะครับ ถ้าในกรณีที่ สูตรดับนะครับอยู่ทั้งหมดนะครับ เรามาดูผลนะครับของวันที่16เดือน9นะครับผลงวดล่าสุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ8 1 2 4 6ก็หลัก10นะครับเราเข้ามาที่1นะครับ เข้าที่1หลัก10นะครับ ตัวที่ผมตัดดับไว้ให้นะครับ2และก็7นะครับก็ถ้าในกรณีแบบนี้แสดงว่าสูตรดับนะครับหลุดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าสูตรดับมีหลายสูตรนะครับมีโอกาส พลาดได้นะครับยังไงให้เพื่อนๆพิจารณาไว้ทั้ง7ตัวนะครับชอบตัวไหนก็เลือกกัน ไปใช้ได้นะครับ ก็งวดล่าสุดนะครับสำหรับหลัก10นะครับก็เข้ามาที่1หลัก10บนนะครับมาตัวแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าสูตรนะครับเดินต่อนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับมาคำนวณหา ในงวดวันที่11กันต่อในงวดวันที่1เดือน10กันต่อนะครับ สูตรนะครับก็อยู่ใน EP ที่4นะครับก็จะ ตามสูตรคำนวณนะครับวิธีคำนวณนะครับใช้หลัก10ล่างนะครับบวกหลัก10ล่างนะครับแล้วก็บวกกับ3คงที่นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับนำแค่หลักหน่วยนะครับ เดินต่ออีก6หลักนะครับหรือบวก1ไป6ครั้งนะครับก็จะได้7ตัวนะครับ ก็ถ้าเข้าใจง่ายๆนะครับก็เดินไปอีก6หลักนะครับถ้าคำนวณได้เท่าไหร่แล้วนะครับก็เดินต่ออีก6หลักก็จะได้เป็น7ตัวของหลัก10หลัก10บนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคำนวณหากัน หางวดวันที่1เดือนตุลา66กันต่อนะครับ ก็สำหรับงวดล่าสุดก็ถือว่าเดินต่อนะครับสำหรับสูตรนะครับก็ต้องย้ำเช่นเดิมนะครับว่าแนวทางนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นนะครับทุกสูตรมีโอกาสเข้าและก็หลุดนะครับไม่มีสูตรไหนเข้า 100% นะครับอันนี้ผมย้ำเสมอนะครับ สำหรับวิธีคำนวณเช่นเดิมนะครับ ตามสูตรวิธีคำนวณนะครับนำหลัก10ล่างนะครับ หลัก10ล่างเราคือ4นะครับ บวกกับหลัก10ล่างนะครับ และก็บวกกับ3คงที่นะครับ4บวก4เท่ากับ8นะครับ8บวกกับ3เท่ากับ11นะครับก็ นำแค่หลักหน่วยนะครับมา คำนวณต่อนะครับก็คือ1นะครับ1บวก1เท่ากับ2นะครับ2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5นะครับ ก็ถ้าเข้าใจง่ายๆนะครับก็เดินต่ออีก6หลักนะครับก็จาก1นะครับก็จะเป็น2 3 4 5และก็6นะครับ และก็7ก็จะได้ หลัก10บนนะครับ7ตัวนะครับของหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่1นะครับ เดือนตุลาคมนะครับก็ได้เหมือนกับ งวดที่แล้วนะครับ ได้1 2 3 4 5 6 7นะครับก็เป็นตัวเดิมนะครับ ก็สำหรับนะครับถ้าตัดดับนะครับ1นะครับ1ติดดับนะครับสำหรับ2นะครับ2ก็ติดดับเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ3ก็ติดดับนะครับ4ก็ดับเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็5ดับเช่นเดียวกันนะครับ6 6ไม่มีดับนะครับ แล้วก็7ก็มีติดดับด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้า ต้องย้ำนะครับว่าถ้าในกรณีที่เลขดับนะครับที่ผมมีอยู่ประมาณ14สูตรนะครับที่ผมคำนวณมาตัดให้นะครับก็จะเหลือแค่6หลัก10ตัวเดียวนะครับ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่ามีโอกาสเข้าและก็หลุดนะครับสำหรับเลข ในส่วนของเลขดับนะครับที่นำมาตัดแต่ ให้เพื่อนๆนะครับพิจารณาไว้ทั้ง7ตัวนะครับทั้ง1 2 3 4 5 6 7นะครับ ถ้าสูตรดับนะครับสูตรที่ผมใช้ อยู่เป็นประจำนะครับที่ถือว่าเดินดีต่อเนื่องนะครับ ก็จะเป็น ดับ3นะครับ ดับ3แล้วก็ ดับ2นะครับถ้า ตามสูตรดับที่ยังไม่เคยพลาดนะครับ3และก็2นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับทุกสูตรมีโอกาสเข้าแล้วก็หลุดนะครับ ยังไงให้เพื่อนๆระวังไว้ทั้ง7ตัวแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมเองนะครับ ถ้าดูในหลายๆสูตรนะครับจริงๆก็ชอบไปที่6ตามที่ สูตรได้ฟันไว้ให้นะครับก็ยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับหลัก10บน7ตัวนะครับ ก็หวังว่านะครับแนวทางของหลัก10นะครับจะเดินต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นหลัก10บนนะครับก็เหลือแค่6ตัวเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ชอบตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับก็นำไปใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปนะครับปักหลักหน่วยกันต่อนะครับ หลังจากคลิปนี้เสร็จนะครับยังไง ก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหลักหน่วยบน7ตัวนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ